ถึงคิวแกงปลา ปลากดนะคะเนี่ย เป็นท่อนกลมๆ ปลากดนี้จะกินง่าย ขอหนึ่งท่อนเลย ปลากด กินง่ายค่ะ ไม่มีก้างเล็กก้างน้อย ตัวจะกลมๆ ป้อมๆ แกงเครื่องแกงไทย เนี่ย ก็จะใส่ใบมะกรูด ไม่มีใบอื่นเจือปน เวลากินก็ ถ้าคนแก่เขาก็กินปลาด้วยมือนี่แหละ ใส่เครื่องแกงใส่ใบมะกรูด อาหารไทยจึงอุดมไปด้วยคุณค่าทางสมุนไพร กินกับผักนะจ๊ะ แล้วก็ผักเลย